อ๋อครับ รู้จักท่าน ท่านพงศักดิ์ลูกเป็นผู้ว่านะ เคยเป็นผู้ว่าสุรินทร์ ท่านบอกที่ จันทบุรี จะห่างกันหมด และโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผบ.ตร.อยู่ในพื้นที่นี้มา3 ปีกว่า ท่านย่อมมีความเข้าใจ แต่ผมก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็น ว่ารัฐบาลเน้น การพูดคุยเป็นหลัก ทำความเข้าใจ และบอกให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ ทำสองส่วน ส่วนที่หนึ่งเนี่ย ใครมีญาติพี่น้องที่มีหมายจับ ไม่ว่าจะเป็นพระราชบัญญัติฮ่องกง หมายจับตามปวิยาหรือหมายจับตามภาค ให้นำหมายจับเนี่ย มาแจ้งต่อเจ้าหน้าที่ โดยผมแบ่งเป็น3ภาคส่วน หนึ่งก็คือว่า สนภาคสี่ผู้แม่ทัพ สองก็ เลขาสต3ก็ผบ.ตร.ส่วน3ท่านเนี่ยจะไปจัดกระบวนการอย่างไรเนี่ยก็เป็นสิทธิ
กดเทปได้ไหม
และสุดท้ายเนี่ย พอมาถึงผม นโยบายรัฐบาลก็คือว่า เราต้องการความรุนแรง เราอยากให้ทุกอย่างจบกัน บนพื้นฐานความถูกต้องและเป็นไปได้ ตามบทบัญญัติของกฎหมายและผมได้เตรียมการไว้แล้ว ได้ประสานกับทาง ที่ดีการ ถ้าพี่น้องที่มีหมายจับ หรือ ท่านมีหมายจับ แล้วยังกริ่งเกรง ว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ยให้ติดต่อผ่านญาติ แล้วก็มาหาบุคคลเหล่านี้ ยืนยันนะครับ ผมสายพิราบ ไม่ใช้ความรุนแรงโดยเด็ดขาด ท่านทวีท่านอดุลแม่ทัพภาคสี่ พี่น้องต้องการ พูดคุยเถอะหันหน้ามาหากัน ไทยพุทธไทยมุสลิมคริสต์พราหมณ์อิสลามฮินดู รัฐบาลให้สิทธิเท่าเทียมกัน เกิดความหวาดระแวงถ้ายังไม่มั่นใจแจ้งผู้สื่อข่าวก็ได้ เอาผู้สื่อข่าวเป็นพยาน แล้วผมจะดำเนินการ ถ้าคิดว่าไปกรุงเทพลำบาก เอาที่นี่ก็ได้ที่ศูนย์ ท่านไปคุย กับผมจะมา ดูมาแม่ทัพมา เลขาสก จบแล้วครับอย่าไปทะเลาะกันพอแล้ว หน้าหมากันแล้วทำมากินก่อน
ปัญหาการดำเนินงานในพื้นที่เป็นไง
ก็เรียบร้อยดีนะ คืออย่างนี้ลดความหวาดระแวง ตำรวจก็ทำแล้ว และพี่น้องที่มีหมายจับก็ทำตามที่ผมบอก และเมื่อวานผมบอกท่านผู้กำกับสามจังหวัดแล้ว ว่า ในพื้นที่ไหนเนี่ย ถ้าต้องการให้ยกเลิก ก็ทำเลย ในสถานการณ์ฉุกเฉินเอามาปรึกษากัน ถ้าพื้นที่ท่าน ไม่มีเหตุการณ์ ผมก็ดำเนินการให้ โดยจะหารือกับกองทัพ ซึ่งผมเป็นผอ.สปก.ปตท ก็ถือว่า เป็นตัวหลัก ที่พิจารณาเรื่องนี้ ถ้าบ้านเมืองพื้นที่ท่านเรียบร้อย เราจะไปออกคอลัมน์ จะทำให้
เพราะว่าวันนี้ท่านมารับฟังค่ะแล้วประชาชน
ก็หลายส่วนผสมผสานครับผมถือโอกาสมาเยี่ยม ธนาคารมาเยี่ยม น้องๆตำรวจเยี่ยมพี่น้องประชาชน และไม่คิดนะอยู่ที่นี่นักข่าวยังมาติดผมเลย แล้วรู้ป่าวว่าคืนผมไปนอนที่ไหน
ไม่ทราบค่ะ
ผมกองร้อยตำรวจ ก็อยู่ด้วยกันผบ.ตบ.ผบ.ตร.ยังนอนกองร้อย ผมก็นอนกองร้อยด้วย
ตามสบายไหมครับ
ตามสบายกูสลิปมาที่นี่ทีตอนเขาฝึก ก็ทำให้ผมนึกถึงปี 0708
ให้ขวัญกำลังใจชาวจังหวัด ยะลา
ก็ขออวยพรนะครับท่านนับถือ มุสลิมก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ นับถือพุทธ ก็ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อวยพรให้ มีความสุข ปราศจาก โรคภัย ปราศจากอันตรายและสุดท้ายที่สุดที่ผมจะกล่าวขอ อย่าทะเลาะกันเลย หาทางออก และร่วมกัน ดำเนินการให้ดีที่สุด